สองงวดสามงวดเขาทั้งสองงวดสามงวดแม่นบ่
โอ้ยเขาตัวละทำ
โอ้ย
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นที่ล่ะ
งวดที่ผ่านมาผู้ใดมาบอกเลขมันซื่อๆถือ
ไป
งวดที่ผ่านมานี่
บัวแต่ยังว่าฝันว่าเขามาบอกอันช่องมันบอก หาช่องมันบอก
บอกเก้าสองที่ว่าคุณยายว่าได้ไล่ว่าเก้าสองน่ะ
เก้าสองพันไว้พอแล้วพ่อใหญ่ตายแล้ว
พอพอคุณยายไล่น่ะบอกมาบอก
จ้าบ้านนี้ก็เก้าสองอายุแล้วเก้าสิบสอง
อื
แม่ใหญ่กับหัวมันตายเนาะหัวมันทั้งสองกับปั่นแม่ใหญ่ตีหาศูนย์ศูนย์หาเนาะ
ม โอ
มันออก้ศูนย์หก
มันออกศูนย์หกกับสามเก้าสอง
เออบัตรอายุเล่านะอายุเล่าเก้าสองเลย พ่อน่ะ
อืมจ้าจ๋าเลย
โอ้ย
ตรงตรงๆเลย
บ่ได้ซื้ออายุที่มันต่อวิกเนาะมันก็ลงตัว
ครับ
ก็ซื้อหาศูนย์ศูนย์หาตัวเจ้าของก็ได้
<laughs>
อืมได้เข้าสอง
แสดงว่าเขามาสองสามงวดแล้วที่สันนี่
เออสองได้เว้ย
สองงวดซ้อนเลย
เออหาสองก็เข้า
โอ
โอ้
้
หาสองก็เข้าเลย
หาสองก็ได้
สี่สี่หาสอง เออเขาไม่ได้หาบาท
อุ้ยเกือบถึงสามตัวเนาะ
มัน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 ออกมันออกสามหาสองงวดที่ผ่านมา
เออเสียสามตัว
สุกก้อนนั่น
ครับผม
เนาะ
สุกก้อนมันออกสาม สามหาสอง
ครับ
เออ
บ่ได้นำก็ทำหมดที่ล่ะ บัดเพิ่นมาบอกที่หลังบัดเอาตัวเอาไม้ก็ได้ตัวเพิ่นว่า
อืม โอ้เพิ่นว่า
ยายว่าเออเอาตัวไหน
ครับ
เอาสี่เพิ่นว่า
อืม
สี่ห้าสองเพิ่นว่าเพิ่น้ห้องใส่แม่ยายอยู่หนทางแม่ยายก็ห้องคือกันแล้ว
โอ
โอ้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 
แม่ยายก็ศูนย์ เออเออ
ศูนย์เลยศูนย์ให้เพิ่นคือกัน
เออบอกเลยก็มาถือแม่ยายว่าบอกเพิ่นนะ
เสียดสามตัวแต้มเดียว
ถือตัวล่ะเพิ่นว่า
อื
ตัวศูนย์เก่าก็ถือได้อยู่ใกล้แม่ได้อยู่
ม ครับ
บ้านเพิ่นบอกสาม
เอาเอาบ่เว้าบ่เว้ากลับขึ้นไปยาวแล้วมันสิ
เออสามห้าศูนย์
เอางวดนี้แหละครับ
เอางวดนี้ค่ะเอางวดนี้
เอางวดนี้เลย เอฟ ซีเพิ่นสิหลง เอฟ ซี เพิ่นสิงง
เอาบ่เว้าหยังเลย
ครับ
มันบ่ยาวบ่
สั้นๆนี่ละ
เว้าแล้วบอก
เอาเว้า
เอาเลย
เอา
เลยครับ
ครับผมเอาเลย
แล้วบอก
เอาแล้วครับ
ค่ะเอาแล้ว
โอ้
งวดวันที่หนึ่งนี่ครับ
ค่ะ
แม่ใหญ่ฝันคืนนี้
ค่ะ
จับไปใส่มาใส่ บ้านแม่ใหญ่ยางมาโอ้รถไฟน้องมาจอดเพิ่นผ่านอกแม่ใหญ่เลยว่า มามาแม่ใหญ่เพิ่นว่ามานั่งก่อนเพิ่นว่า นั่งหยังล่ะสิมาเอาของมาให้เพิ่นอุ้ยแม่บ่มีเงินหรอกแม่ใหญ่เลยเลยว่านะ
อืม
บ่มีเงินจังเว้ากันใหม่เพิ่นว่า
ครับ
ก็นั่งลงบาดนี่เพิ่นปีนก้นมา ปีนก้นรถเพิ่นเขามาเฮือนเฮาได
ขอให้ดากรถเข้ามาเลยเสียของลงให้
เออเพิ่นถอยเพิ่นถอยไว้วางหันละนั่นวางหันละเพิ่น
โอ้ยังอยู่ไกลอยู่
ยังหนทางพุ่นละนะนะก้นรถเพิ่นน่ะเพิ่น
ครับ
มาเฮาแนมเห็นของเพิ่น บาดเฮาเอาเฮ้ยเอาเด็กใหม่บ่ ของหยังน้อวะ จังจังเบิ่งแม่ใหญ่เว้ากันก่อนเพิ่นว่าเออเว้าก็เว้าต้นแม่ใหญ่บ่มีเงินดอกสิเอาของมาขายให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่เลยว่านะ
อืมครับ
เออแม่ใหญ่ก็ได้เห็นได้กดรถเพิ่นแล้วเว้ยเออ สองโอ้หกสองหกห้า
สองหกห้า
เออเลขรถรถเพิ่นนั่นทะเบียนรถเพิ่นนั่น
เห็นเป็นตัวสีแดงหรือเป็นสีสีดำ
หัว กะสีสีดำๆนี่ล่ะ
โอ้สีดำๆธรรมดาเฮานี่ละ
เออ
ครับผม
บาดนี้ มันจะเอาเหล็กมาให้บอกเลยว่าเออ
อืม
เอาเหล็กมาให้บอกแน่มือเห็นนี่ก็เห็นนี่ละถ่ายรถเรานี่คิดว่า
เลขทะเบียนเนาะครับ
ทะเบียนรถเราไหน
ครับผม
สองหกห้า
เพิ่นจะเอาของมาให้แม่ อืม สองหกห้าบาทเนี่ยสามสาม
เห็นสามสามอีกตัวนี้
กันกันไว้แน่สามสามนั่น
อืมเพิ่นบอกเลยบ่ครับหรือจั่งใด
อ๋อ
ว้ายเพิ่นก็บอกตัว กันไว้แน่สามสามเพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นว่าโอ
เออ้ จังว่าไม่ใหญ่ว่าโอ๊ย มันคือบอกเด็กกูเถอะเนาะเลยว่านะ
ครับ
ของสิ่งนั่นเราก็บ่ทันเอาลงจากรถให้แม่ใหญ่ไดเพราะว่าแม่ใหญ่ว่าบ่มีเงิน
มัน อืม ครับ
แม่ใหญ่แน่เห็น ท้ายรถเพิ่นติหรอกเออ
อืม
เบิ่งคักๆเด้อแม่ใหญ่เพิ่นก็ว่าได
ครับ
ครับ
สิเอาหยังก็เบิ่งคักๆเราว่า บ่บ่เฒ่าดอกผู้หนุ่มน่ะมาขายของนั่น ก็เบิ่งคักๆเบิ่งในรถเพิ่นมีแต่ของเลยบ่ทันลงให้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่แน่เห็นรถเพิ่นก่อน
อืม เห็นแต่ทะเบียนรถก่อน
เห็นแต่ทะเบียนรถเพิ่นก่อน
กับเพิ่นลงมาบอกว่าสามสาม
เบิ่งเออทั้งสามเบิ่งคักๆเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกแม่ใหญ่เบิ่งคักๆในของในรถเพิ่นนั่น
อื ม ครับ
อืม
แม่ใหญ่ก็คิดว่าเออทะเบียนรถเราตัวคือว่าสิด้านนี้ในใจแม่ใหญ่นี่
คือสรุปแล้วเพิ่นได้ขนของลงให้คุณยายไล่บ่
กำลังสิขน แม่ใหญ่ก็แนมเห็นก่อน
อื
เบิ่งเอาเพิ่นว่าเบิ่งเอาคักๆจะเอาหยังก็เอาหยังเบิ่งเอาเราอ่ะ
ม ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าของในรถเรามีหลายได
เต็มรถอันเนี้ยเลย
เพิ่นจะเอามาให้แม่ใหญ่นี่ล่ะแม่ใหญ่ว่าแม่มีเงินก่อน
อืม
บัดนี้แม่ใหญ่ก็เลยแนมเห็นป้ายรถเพิ่นนะ
ครับ
บัดมาคิดเบิ่งแล้ว เพิ่นพันเพิ่นจะเอาเหล็กมาให้บ่แม่ใหญ่คิดเองเจ้าของนะ
เพิ่นเอาโศกใหญ่มาให้เนาะ
นั่นล่ะจังว่า
แต่ว่าแนมเห็นสามตัว
เพิ่นปีนคนมาคักๆเด้เพิ่นบ่ได้เอาทางหน้ามาเด้
จะๆเลย โอ้
ครับ
ถอยหลังถอยหลังมาให้แม่ใหญ่เห็นไหน
อืม ครับ
แล้วเพิ่นจะเอาของมาให้เพิ่นว่า แม่ใหญ่ก็ว่า
เอาโชคใหญ่
อืม
โอ้บ่มีเงินดอกว่ะ
นี่ล่ะครับมาให้ เนาะครับ เอฟซี
อะ
เพิ่นเอาโชคใหญ่
ก็พันเท่านี้ตัว
ครับ
เราโชคใหญ่มาให้
อืม
ทะเบียนรถ สองหกห้า
สองหกห้าเก้าสามสาม
ครับเพิ่นลงจากรถมาวันนี้เพิ่นบอกว่าได้ขนของให้เลยเพิ่นว่าอย่าลืมสามสามเด้อเพิ่นว่า
สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่เนาะ สองหกห้า ค่ะ สามสาม ค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณยายไล่เนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเพิงน้องช้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา รักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ